สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่น intro ของเพลงเรื่องราวของฉันเก็บไว้อยู่บนฟ้านะครับของชีวรินท์ Mr’พระจันทร์แล้วก็วสันต์นะครับ เพลงนี้ไม่ต้องคาดคาโป้นะครับ ท่อนแรกนะครับ เริ่มต้นที่สายที่ 2 นะครับ ช่องที่ 2 ดีด1ครั้งแล้วก็สไลด์มาช่องที่ 5 ต่อไปสายที่ 1 ช่องที่ 4 แล้วก็ Hammer on มาช่องที่ 5 ต่อไปดีดที่สายที่ 1 ช่องที่ 5 แล้วก็สไลด์มาช่องที่ 7 ต่อไปนะครับ มาที่สายที่ 1 ช่องที่ 12 1 ช่อง 11 1 ช่อง 9 แล้วก็ Hammer on มาช่อง 11 จากนั้นให้ Pull off นะครับ กลับมาช่องที่ 9 ประมาณนี้นะครับต่อไปเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 10 แล้วก็สไลด์มาช่อง 12 นะครับ ท่อนแรกก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปท่อนที่ 2 ก็เล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 7 นะครับ แล้วก็สไลด์มาช่องที่ 9 เล่นที่สายที่ 1 ช่องที่ 7 2 ช่อง 9 แล้วก็สไลด์กลับมาช่องที่ 7 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปสายที่ 2 ช่องที่ 5 2 ช่อง 4 2 ช่อง 5 สายที่ 2 ช่องที่ 5 สไลด์มาช่องที่ 7 2 ช่อง 9 2 ช่อง 7 แล้วก็จบที่สายที่ 2 ช่องที่ 9 ช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่อนที่ 2 ต่อไปนะครับก็เป็นท่อนที่ 3 วิธีเล่นนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆกับ ท่อนแรกนะครับ ก็คือเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 2 สไลด์มาช่องที่ 5 ต่อไป C แล้วก็ Hammer on มาช่องที่ 5 นะครับ ของสายที่ 1 แล้วก็ 5 สไลด์มา 7 ตรงนี้จะเล่น จะดันสายนะครับ ก็คือสายที่ 1 ช่อง 12 ประมาณนี้นะครับ ดีดแล้วก็ดันนะครับ ต่อไปก็เล่นที่ พอหลังจากที่เราดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็เล่นสายที่ 1 ช่อง 12 แล้วก็ pull off มาช่อง 11 นะครับ แล้วก็สายที่ 1 ช่อง 9 ช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่อนที่ 3 ต่อไปก็ท่อนที่ 4 นะครับ ท่อนสุดท้าย ท่อนนี้ก็ไม่ยากนะครับ เล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 9 ช่องที่ 9 อีก 1 ครั้ง 2 ช่อง 7 2 ช่อง 10 3 ช่อง 9 2 ครั้ง 3 ช่อง 8 จบที่ 3 ช่อง 9 เดี๋ยวผมจะเล่นท่อนที่ 3 และ 4 รวมกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มาลองเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ 1-4 ช้าๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ intro เพลงเรื่องราวของฉันเก็บไว้อยู่บนฟ้านะครับ ก็หากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ